เป้าหมายต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่แน่เลย ไม่ต้อง กดดันตัวเองขนาดนั้น เพราะสิ่งที่ยากที่สุดในการลงมือทำก็คือการเริ่ม สิ่งที่เราเลือกณจุดนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว คือวันนี้จะมาเล่าเรื่องเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง ก็คือที่แรกอะ หนูก็คิดว่าเป้าหมายหลักคือเราจะโตไปเป็นอะไรใช่ไหมคะ ในความคิดของเรานี่รู้สึกว่าเป้าหมายต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่แน่เลย ซึ่ง มันเป็นแบบว่าคำถามที่เราถูกถามมาตั้งแต่เด็กว่าโตมาเราจะไปเป็นอะไรอาชีพอะไร ในหัวเราก็คิดว่าอาชีพที่ โตไปและน่าจะมั่นคง ก็น่าจะเป็นพวกอาชีพ ครูพยาบาลคุณหมอตำรวจทหารอะไรประมาณนี้ก็คือคำตอบที่หลายคนได้ยิน แต่พอโตมา เริ่มรู้สึกว่าเป้าหมายของเราเริ่มกว้างขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเราอยากเป็นอะไรเป็นเหมือนมนุษย์เป็ดเพราะว่าสามารถทำได้ทุกอย่างตอนเรียนก็ถือว่าเป็นคนที่เรียนอยู่ในระดับที่โอเคมันจึงทำให้เรารู้สึกว่า ทุกอย่างเราก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิตอังกฤษอะไรก็อยู่ในระดับที่สอบแล้วมันได้เกรด 4 เกรด A แต่ว่าถ้าถามว่า ชอบขนาดนั้นไหมก็คือไม่ได้ชอบหลายคนที่ว่าเราเรียนเก่งอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเก่งแน่เลยคือจริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเรามากกว่าที่ตอนนั้นคือแค่อยากจะรักษา ความฝันตัวเองอยากจะทำตามความฝันตัวเองให้เป็นจริงไม่อยากทรยศความฝันพอมาช่วงม.6 มันต้องเป็นช่วงที่เลือกไปเรียนต่อมหาลัยแล้วคือเราต้องเลือกได้แล้วว่าเราจะไปในสายไหนซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะคะโรงเรียนของหนูคือ ตอนม.3 จะขึ้นม.4 ใช่ไหมคะโรงเรียนอื่นเขาอาจจะมีการแบ่งสายการเรียนแต่ว่าโรงเรียนของหนูไม่ได้มีการแบ่งสายการเรียนเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนแบบว่าตำบลขนาดเล็กคือเขาจะเลือกเรียนวิทย์คณิตให้เลยซึ่งหนูก็เรียนเพราะไม่รู้สึกว่ามันยากอะไรเพราะว่าเราก็เรียนได้ ทีนี้พอการเราไม่ได้เลือกสิ่งที่ชอบตั้งแต่ตอนนั้น มันก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียคือข้อดีหนูก็คิดว่า อย่างน้อยก็มีคนเลือกให้เราเราก็เรียนได้แต่ข้อเสียก็คือเราไม่ได้เลือกในสิ่งที่ชอบจริงๆอะไรประมาณนี้แต่พอขึ้นมา มหาลัยจะขึ้นมหาลัยคืออันนี้ต้องยอมรับเลยว่าตอนนั้นคือมืดแปดด้านยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอะไรกันแน่คือความฝันของเรามันเหมือนแบบ ติดตามโฟกัสตามคนอื่นคือที่แรกหนูมีความคิดที่อยากจะเป็นเภสัชด้วยหนู มีพี่ที่ร้านขายยาที่รู้สึกว่าเขาเรียนโรงเรียนนี้จบมาและเป็นเภสัชได้เขาทำได้กูก็ต้องทำได้ดีวะอะไรฟีลนี้ก็เลยอยากจะงั้นเรียนเภสัชก็ได้แต่ทีนี้พอมาดูจริงๆคือเราไม่ได้ชอบจากที่เราชอบจริงๆเราอยากเป็นเพราะว่าเขาทำได้เราเลยอยากทำอันนี้ก็ได้ล้มเลิกความคิดไปนะคะงั้นหาเอาอาชีพที่มั่นคงก่อนละกันก็เลยเลือกอาชีพ ครูแล้วกันอาชีพครูที่หนูเลือกก็เพราะว่า คิดว่ามันน่าจะมั่นคงได้เงินเดือนแบบตลอดก็น่าจะแบบว่าไม่อดตายอะไร feel นี้แต่ว่าในความชอบจริงๆถามว่าหนูชอบไหม <coughs> ก็ไม่ได้ชอบนะคะเพราะว่า ขี้เกียจตื่นไปโรงเรียนแล้วก็แบบ ไม่ชอบการตื่นเช้าทำตามกฎระเบียบต้องมาใส่ชุดกากีอะไร feel นี้ก็คือไม่ค่อยชอบอยู่ในกรอบเท่าไหร่ก็คิดว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะแต่ตอนนั้นก็ยังยื่น port ครูต่อไปแล้วครูที่หนูเลือกรู้ไหมคะคือครูอะไร ที่หนูเลือกคือครูอังกฤษสิ่งที่หนูเลือกครูอังกฤษเพราะหนูคิดว่าการที่เป็นครูภาษาอังกฤษจะได้เงินเดือนค่าตอบแทนเยอะกว่าครูปกติอันนี้คือความคิดหนูเลยคือการที่เราจะเลือกงานงานหนึ่งคือหนูตัดสินจากเงินเดือนณตอนนั้นแต่ทีนี้หนูก็ยื่นครูอังกฤษไปเรื่อยๆก็มียื่นครูสังคมบ้างที่เลือกไปก็เพราะคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้แหละอะไร feel นี้มันหนูเข้า โครงการศิลปวัฒนธรรมใช่ไหมคะแล้วมันจะมีอันดับ มี2อันดับที่เลือกคืออันดับหนึ่งที่เราอยากติดเลยแล้วก็อีกอันสำรองแล้วทีนี้อีสำรองอ่ะหนูดันมาเจอสาขาการสร้างสรรค์คอนเทนต์และนวัตกรรมสื่อดิจิทัลก็คือสาขา CDI คณะมนุษย์นะคะคือให้เท้าความกลับไปเลยก็คือหนูเป็นคนที่ชอบพูดชอบ ทำอะไรอยู่หน้ากล้องพูดนั่นพูดนี่พูดไปเรื่อยก็คืออยากเป็นอินฟลูหรือแบบ เป็นดาราอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็คิดว่าเส้นทางนี้มันอาจจะไม่มั่นคงเพราะว่า คือความมั่นคงมันก็คือความไม่มั่นคงนั่นแหละค่ะ หนูก็เลยคิดว่าอาจจะตัดไปอาจจะเป็นงานอดิเรกที่เราชอบดีกว่าแต่ถามว่าทำสิ่งนั้นมีความสุขไหมก็คือมีความสุขมากหนูยื่นรอบศิลปวัฒนธรรมมันไม่ติดครูอังกฤษแต่ดันติดคณะสำรองที่หนู เลือกไว้ ทีนี้มันอยู่ในช่วงกีฬาสีเราอยากโฟกัสกับกีฬาสีตอนม.6 เราก็เลย งั้นเอาคณะนี้ก็ได้ก็คิดว่า จริงๆเราชอบก็ชอบนะเพราะว่ามันเป็นตัวเราดีพอเราติดเราจึงได้มาเปลี่ยน mindset ว่าการที่เราทำในสิ่งที่ชอบไว้ก่อนมันอาจจะเป็นผลดีก็ได้พอทำในสิ่งที่ชอบเราอย่าเพิ่งไปสนเม็ดเงินพอเราทำในสิ่งที่ตัวเองรักมันอาจจะสร้างเม็ดเงินและก็คุณค่าให้เราได้ในอนาคตเราก็เลยคิดแบบนี้หลังจากนั้นหนูก็ไปทำการ research ดูรีวิวว่าคณะนี้มันเรียนกับอะไรแล้วก็ทำให้เรารู้นะคะว่าคณะนี้มันก็เรียนเกี่ยวกับคอนเทนต์การเขียนข่าวการ ถ่ายภาพวาดรูปอะไรเงี้ยซึ่งมันเข้ากับตัวเรามากแล้วกับทางครอบครัวนะคะก็ไม่ได้บังคับด้วยว่า ต้องเรียนอะไรคืออยากเรียนอะไรก็แล้วแต่เรามันทำให้เราฟรีและเราก็โอเคงั้นเลือกตัดสินใจเลือกคณะนี้แหละอย่างน้อยก็ทำสิ่งในตัวเองรักเอาจริงๆการเลือกเข้ามหาลัยมันอาจจะเป็นคณะนี้อาจจะเป็นคณะที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดว่าจะเข้าได้ด้วยซ้ำแต่สุดท้ายมันเหมือนเป็นการโลกเหวี่ยงอะค่ะคือมันเหวี่ยงสิ่งที่เราควรได้รับมาให้เราก็รู้สึกว่าโชคดีเหมือนกันที่วันนั้นกดยืนยันสิทธิ์ อนาคตข้างหน้าที่มันจะเข้าสู่โลกแห่งความจริงแล้วหนูคิดว่าตอนนี้อาจจะยัง เลือนลางแต่ถ้าถามว่าอยากทำอะไรคือหนูอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์พวกทำยูทูบเบอร์หรือว่าทำงานฟรีแลนซ์ซึ่งใช่ค่ะมันคู่แข่งเยอะเพราะว่าในตลาดตอนนี้ทุกคนสามารถเป็นอินฟลูทำงานฟรีแลนซ์ได้โดยที่ไม่ต้องเรียนสายนี้เลยแต่หนูคิดว่าการที่เราเรียนสายนี้เราก็ได้เปรียบ <coughs> มันจะทำให้เรารู้หลักการคือการที่จะเป็นฟรีแลนซ์หรืออินฟลูมันไม่ใช่แค่หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแต่มันต้องมีหลักการอะไรที่ซ่อนอยู่ ซึ่งหนูก็คิดว่าหนูสามารถที่จะดึงเอาศักยภาพพวกนี้ที่เราเคยเรียนมาปรับได้ถามว่านักข่าวอยากเป็นไหมก็อยากเป็นนะคะคือตอนนี้อะไรก็ได้ที่มันอยู่ในวงการแต่ถ้าฝันสูงสุดก็น่าจะเป็นฟรีแลนซ์ดีกว่าเพราะว่าตามที่บอกคือไม่ชอบอยู่ในกรอบไม่ชอบให้ใครมาบังคับอยากเป็นนายตัวเอง และหนูคิดว่าการทำงานพวกนี้มันจะทำให้ เพดานเงินเดือนของเรามันไม่ตันมันสามารถที่จะ พัฒนาไต่ไปได้เรื่อยๆซึ่งรู้สึกว่า มันก็คือทำที่ถูกแล้วแหละแล้วก็จะพยายามทำให้มันเป็นจริงตามความฝันในอนาคตที่เราวาดฝันไว้คือเราต้องมีเงินมีงานที่มั่นคงแล้วก็ต้อง สามารถ support คนที่เรารักได้ซึ่งเราจะเอาความชอบของเรามาทำเป็นเงินให้ได้ซึ่งหนูรู้สึกว่าถ้างานที่เราทำมันสนุกและเราก็ชอบที่จะตื่นขึ้นมาทุกเช้ามาทำมันมันคงจะเป็นอะไรที่ happy และก็เหมือนเป็นความฝันสูงสุดของหนูคือตอนนี้อาจจะยังระบุไม่ได้ชัดเจนว่า เป็นอันนี้นะเป็นอันนี้นะอาจจะยังแต่ว่าหนูยินดีพร้อมที่จะเปิดรับทุกโอกาสที่มันเข้ามาในตัวหนูก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆ ในตัวเองด้วยคือก็หนูก็อยากจะแชร์เรื่องความฝันอะไรอย่างนี้ให้ ทุกคนได้ฟังนะคะเพราะว่า มันอาจจะเป็น ความฝันที่กว้างไกลหรือเล็กๆน้อยๆที่เหมือนทุกคนที่หลายคนอาจจะเคยเจอนะคะเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราไม่สามารถรู้ได้ไม่สามารถกำหนดได้ในอนาคตว่าเราจะเติบโตไปเป็นอะไรแต่อย่างน้อยก็อยากให้เรามีความฝันไว้คืออย่างน้อยเราก็รู้ว่าจะตื่นมาและทำอะไรต่อไปในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะไปให้ถึงความฝันเราให้ได้มากที่สุด อาจจะไม่ต้อง กดดันตัวเองขนาดนั้นแต่ว่าอยากให้พยายามเพราะสิ่งที่ยากที่สุดในการลงมือทำก็คือการเริ่มก็คืออยากจะให้ทุกคนกล้าที่จะเริ่มแล้วเชื่อในตัวเองเชื่อในแบบสายทางที่ตัวเองเลือกเคารพการตัดสินใจตัวเองแล้วโฟกัสและคิดว่าสิ่งที่เราเลือกณจุดนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วไม่อยากให้ไปเสียใจทีหลังแล้วทำมันให้ดีที่สุดค่ะเชื่อว่าทุกคนสามารถทำตามความฝันได้ ก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวเรื่องเล่าในเป้าหมายชีวิตของตัวเองประมาณนี้ค่ะก็ถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวของตัวเองหรือว่าเป็นเรื่องราวดีๆให้ทุกคนฟังอีกนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย